อ่ะ พี่เบนเริ่มเลยครับรู้สึกไงว่าความผอมของเรามันดู ตอนนี้มันดูมันเกิดปัญหาหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนาะแต่ว่า พอเวลามันมีข่าวออกไปเนาะ เขาเรียกว่าอะไรดีบางครั้งอะค่ะ คนที่เขาอ่านข่าวเขาก็อาจจะเชื่อไปแล้วก็ได้นะในสิ่งที่แบบ พี่เขาไปแจ้งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วอะมันควรจะต้องมาแจกแจงนะว่าอะไรที่ถูกต้องแล้วอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมาบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าที่พูดไปมีอะไรถูกบ้างมีอะไรผิดบ้าง เพราะว่าพูดไปเฉยๆตอนนี้คนก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะจริงๆควรจะมีการแจกแจงนิดนึง
ว่าไม่เข้าใจตรงไหน
ว่าที่พูดไปอ่ะอันนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้ผมอันนี้ไม่เป็นความจริงครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นนะคนก็อาจจะเชื่อก็ได้นะว่ามันเป็นไปตามที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนตัวเบนเองอ่ะเบนก็คิดว่าเบนบริสุทธิ์ใจมากๆเลยเพราะว่า ถ้าอย่างที่เบนบอกไปเนาะถ้ามีหลักฐานอะไรนะว่าเบนไปคลินิกตรงไหนมีรูปมีวันที่มีภาพตรงไหนนะ เปิดเลยจ้ะคลินิกทุกคลินิกต้องมีอยู่แล้วภาพวงจรปิดอะ เอามาได้เลยนะเพราะว่าเบนรู้สึกว่าแบบอย่าพูดแล้วก็ทิ้งไปอ่ะ เพราะว่ามันไม่โอเคอ่ะคือพูดเสร็จแล้วก็ คนก็เชื่อไปแล้วว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะให้จริงจริงๆขอดูแล้วเปิดให้ทุกคนดูเลยว่าเราไปทำจริงๆมันจะดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า จะพูดยังไงดีอ่ะเพราะว่าเวลาเราพูดเราเหมือนเราแก้ตัวไงว่าเราไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้ามีอะไรที่มันสามารถยืนยันได้เลยจะดีใจมาก แล้วถ้ามีจริงๆนะจะยอมรับว่าทำด้วย เพราะว่าถ้ามันมีหลักฐานออกมาแต่เนี่ยตั้งแต่ตุลาแต่ที่เป็นพูดตั้งแต่เป็นเริ่มที่จะแบบว่าคุยกับทางอิชาเบนไม่ได้เข้าคลินิกเลยไม่มีการไปทำอะไรที่คลินิกเลยไม่ได้แบบ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ดูดไขมันไม่ได้สลายไขมันไม่ได้ใช้เครื่องไม่มีอะไรที่ทำเกี่ยวกับ น้ำหนักเลยนอกจากการดูแลตัวเองก็คือหมายความว่าเราก็ทานอาหารอย่างที่ควรจะต้องทานเนาะแล้วก็เวลา live นะเบนก็จะพยายามบอกตลอดว่าเบนกินยังไง เพราะว่าเราก็บอกไปว่าวิธีกินเรากินยังไงเรา ก็เล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เราก็กินผลิตภัณฑ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เบนก็ไม่รู้เพราะว่าเบนก็เข้าใจนะเพราะว่าเวลาอยู่ในวงการบันเทิงมันก็ต้องมีบ้างแหละคนที่มันแบบ ถูกจ้างแล้วก็ไม่ได้กินจริงๆไม่ได้ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่เผอิญไม่ใช่เรานะ เราพูดตรงนี้เลยว่าไม่ใช่เรา <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนพูดแล้วเราทำจริง เราบอกแล้วเวรกรรมมีจริงค่ะทุกคนเพราะว่าทำอะไรจะได้แบบนั้นนะคะแล้วก็ ไม่รู้อ่ะเบนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่เบนแค่รู้สึกว่า เวลาพูดอะไรไปแล้วต้องรับผิดชอบในคำพูดด้วยเนาะโตๆกันแล้วอ่ะคือต้องรับผิดชอบว่าสิ่งที่พูดไปถูกไหม แล้วก็ต้องมาแจกแจงให้ทุกคนได้เข้าใจว่าอันนี้ ไม่ผิดนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไง
พี่เบนเครียดไหมครับพี่เบนครับเครียดไหมพี่
เป็นเอาจริงๆเป็นเครียดนะเพราะเป็นรู้สึกว่ามันก็มีผลกับ ความเป็นเราอะเพราะว่ากว่าที่เราจะทำอะไรแต่ละอย่างอย่างเงี้ยก็ความเชื่อถือมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆอะมันไม่ใช่แบบ พูดแล้วคนจะเชื่อเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าความมั่นใจในตัวเบนหายไปแล้วต่อไปสินค้าอะไรจะจ้างหรอ คนอื่นเขาก็ต้องมองว่าแม่เนี่ย พูดแล้วไม่ได้ใช้จริงเยคนนี้โกหกอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่แบบ30 ปีที่สร้างมาคือ <laughs> คนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนนะแต่สำหรับเบนไม่ใช่นะการที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างที่จะออกจากปากเบนคิดแล้วทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่างที่พูดนะ <laughs> ช่วยมาเคลียร์ด้วยว่าอะไรถูกหรือผิด พูดจริงหรือไม่จริงเบนไม่ชอบทะเลาะกับใครนะแต่ว่าก็ไม่ชอบโกรธเหมือนกัน
พี่เบนตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยได้รับการติดต่อมาจากเจ้าหน้าที่หรือติดต่อจากคนที่เขาไป
ไม่ได้รับการติดต่ออะไรเลย ไม่ได้รับเลย
และในฝ่ายของพี่เบนเองถ้ากระบวนการทางกฎหมายเราไปติดต่อยังไงบ้างเพื่อที่จะไปพิสูจน์ว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้เป็นนางที่ของ
คนเนี้ยถึงบอกว่าพูดไปมันเหมือนแก้ตัวไงเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ถ้ามี หลักฐานอะไรที่คิดว่ามันแบบ มันทำจริงๆอ่ะที่ฉันโกหกอะไรอย่างเงี้ย เอามาสิจะได้ดูด้วยกัน
อ๋อแสดงว่าเราก็ standby พร้อมที่จะอธิบายให้ฟังทุกอย่างในสิ่งที่เขาสงสัย
ได้เลยเพราะเบนน่ะเป็นเบนบอกแล้วเบนเป็นคนพูดจริงและเบนทำจริงนะคือถ้าเกิดเราพูดอะไรในสิ่งที่เราแบบ ไม่ได้ทำอ่ะมันก็อายนะเอาตรงๆแล้วสังเกตได้เบนไม่ใช่คนรับพรีเซนเตอร์แบบอยากจะรับอะไรก็รับ นี่คือคิดหมดแล้วว่าอะไรควรรับแล้วอะไรที่มันเหมาะสมแล้วเราใช้ได้จริงแล้วเราถึงจะบอกต่อไม่นี่ไม่ได้เห็นแก่เงินอย่างเดียวนะนี่พูดตรงๆเพราะว่าคือเราแค่รู้สึกว่าการทำงานทุกอย่างอ่ะมันต้อง เป็นเลือกแล้วน่ะไม่ใช่แบบอาจ้างมาฉันรับหมดอะไรเงี้ยไม่ใช่คนแนวนั้นน่ะ ไม่ใช่แบบนั้น
พี่เบนมีคนเชื่อเยอะไหมครับแบบว่ามาเม้นเราแบบไม่ดีหรืออะไรเงี้ยคนที่เชื่อไปแล้วก็มีเยอะ
เอาจริงๆเลยนะตั้งแต่ที่มีข่าวมา ลาเป็น live หรือว่าแบบเวลาไปออกรายการอะไรเงี้ยก็ ยังไม่ค่อยจะมีใครว่านะ เอาเรียกเป็น เอาซะว่า 80% ดีกว่าที่เขาแบบให้กำลังใจว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราอะเราแค่รู้สึกว่า จะพูดยังไงดีคือเราอยู่มาไม่ต้องรักไม่ได้ว่าเลยแต่ไม่ชอบให้คนเกลียดเข้าใจป่ะ <laughs> ไม่ชอบให้ความเชื่อมั่นในตัวเรามันหายไปอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบ ที่จะทำให้คนแบบว่ารักแล้วก็อยู่ตรงนี้มาแบบมันหลายปีนึกออกปะ
แปลว่าสิ่งที่พี่เบนซีเรียส sensitive เรื่องนี้มากที่สุดคือความน่าเชื่อถือ
ถูกคือมันเป็นไปหมดเลยนะถ้าเมื่อไหร่เพราะว่าสมมติเป็นทำรายการอยู่ตอนนี้ลูกค้ามานั่งอ่ะ ลูกค้าเขาไม่ได้จ้างเบนอยู่แล้วถูกปะเขาก็มีคนมาคุยแต่ว่าเบนเป็นพิธีกร งั้นหมายความว่าถ้าเกิดต่อไปเบนทำพิธีกรหรือว่าเบนทำงานอะไรพูดอะไรไปคือกลายเป็นแบบ หน้าก็จะเป็น question mark ว่าแม่คนนี้ดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สำหรับเบนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบ พูดไปเหอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลืม ไม่รู้คนอื่นลืมไหมแต่เบนไม่ลืมนะ <laughs> ไม่ใช่คนลืมเรื่องแบบนี้นะ รู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะคือสำหรับเราเรารู้สึกว่า ถ้าจะทำอะไรคนอื่นอ่ะคือขอให้คิดให้ดีก่อนน่ะนึกออกปะแล้วก็ขอให้ดูก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงไม่ใช่แบบว่ากูอยากจะทำอะไรก็ได้อย่างนี้ มันไม่ได้นะเพราะว่า ชีวิตมันไม่ได้มีแค่เรายังต้องมีลูกที่เราต้องทำมาหากินอยู่อะแล้วอาชีพเราคืออาชีพของการเชื่อถือและการที่มีคนรักและเคารพเราเนอะปะแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันหายไปคือมัน ไม่รู้อะเบนก็แค่รู้สึกว่ามันก็ เป็นเรื่อง ไม่ค่อยโอเคสำหรับเราเลยอะ
ณวันนั้นเขาพูดไปแล้วเขาก็ยังไม่ได้รับผิดชอบคำพูดเขาเลยใช่ไหม
ยังเลยคือยังไม่มีการได้ แล้วเขาก็เหมือนกับยังไม่ได้มีการอธิบายว่าสรุปแล้วที่เขาพูดมาทั้งหมดมีอะไรจริงบ้าง มีอะไรไม่จริงบ้าง
เราก็ไม่อยากให้เขาเงียบไป
อ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าถามพี่เบนซ์พี่ถ้าให้พี่เบนซ์อธิบายว่าอะไรที่เขาสงสัยแล้วเราสามารถตอบได้ตรงนี้เลย
ไม่ได้ผ่ากระเพาะค่ะไม่ได้ฉีดสลายไขมันค่ะไม่ได้เข้าคลินิกค่ะแล้วก็ไม่ได้ขายเกินจริงค่ะเพราะว่ากินจริงๆ2 เดือนเบนลง10 โลจริง คือเบนไม่รู้ว่าเบนจะอธิบายยังไงแต่ว่า คนที่อยู่ใกล้ๆเบนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ทีมงานที่เจอเบนตลอดเพราะเบนก็ออกรายการสดเนาะเป็นรายการสดที่มาตลอดเพราะฉะนั้นน่ะทีมงานจะเห็นแหละว่า พัฒนาการในการผอมในการอ้วนของเบนน่ะมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ เบนก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังตลอดว่าเฮ้ยพี่อันนี้ work ว่ะกินแล้วมันเอ้ยมันดีว่ะอะไรเงี้ยเราก็จะมาคอยบอกคนอื่นตลอดอะไรเงี้ย คือเราแค่อ่ะสิ่ง ที่สงสัยกันนะคะคือเราแค่เราตอบไปหมดแล้วเนาะว่าเราไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ในตัวอิชาในตัวผลิตภัณฑ์เองอ่ะก็ไม่ได้มีสารอะไรที่มันผิดปกติหรือผิดกฎหมายอะไรเพราะว่ามันก็เขาก็ไปตรวจแล้วมันก็มีอย.มีทุกอย่างปลอดภัยดีอะไรเงี้ยแต่สำหรับเบนก็เข้าใจนะสำหรับคนที่ อาจจะลดไม่ได้อย่างเราอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าขี้โม้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ลองไปถามคนที่เขาลดได้ดูนะว่าเขาก็มีนะ
ก็คือผู้ใช้จริงก็มี
ใช่คือโอ้ยจะพูดยังไงคือสำหรับคนที่อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้ลองไปดูรีวิวเขาก็ได้นะว่าบางคนที่เขาลดจริงไหมแล้วเวลาเขาลดยังไงคือบางคนที่แบบกินเข้าไปอ่ะแล้วก็ชีวิตยังเหมือนเดิมคุณยังกินบุฟเฟ่ตอน3 ทุ่มอ่ะ
มันก็ไม่ลง
ไม่ผอมไม่ต้องซื้อเปลืองตังค์แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะผอมนะเอาใจมาก่อน เราขายกันแบบตรงๆเนาะเราไม่ขายของเนาะคือเราทุกครั้งที่พูดนะจะบอกว่าต้องดูแลเรื่องอาหารด้วยนะ ถ้าเกิดคุณลดปริมาณอาหารลงอะยังไงน้ำหนักมันก็ลงแต่ถ้าคุณกินเท่าเดิมมันจะลงไหมอะ
แสดงว่ามันเป็นตัวช่วยควบคู่ในการลดน้ำหนักไปพร้อมๆกัน
มันพูดอยู่แล้วว่ามันคือตัวช่วยไม่ได้บอกว่ามันคือยาลดน้ำหนักเลยคือเราจะไม่เคยพูดเลยว่ากินแล้วมันจะผอมอะไรเงี้ย ไม่เคยพูดเลยนะแต่ว่าเราจะบอกตลอดว่าถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดปริมาณการกินลงนะลดน้ำตาลลงนะมันจะช่วยได้ซึ่งเราทำเองแล้วเราก็ได้ผล
พี่เบนเห็นอาทิตย์ที่แล้วเห็นเราเสียน้ำตากับเรื่องนี้ด้วยอะไรที่มันรู้สึกแบบว่า มันอัดอั้นตันใจที่แบบว่า ร้องไห้แบบ
เอ้ยคือเป็นรู้สึกว่าเหมือนที่เป็นบอกอะ เวลาที่เราทำความดีเนาะหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ทำความดีตลอดเวลาหมายความว่าเราไม่ชอบทะเลาะกับใครไม่เคยไปหาเรื่องไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยด่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ของเรามาแบบดีๆตรงๆอะเนาะเบนก็เป็นคนตรงนะหมายความว่าอ่ะอันนี้จริงก็บอกจริงอันนี้ไม่จริงก็บอกไม่จริงอะเป็นคนแบบถามอะไรมันก็จะตอบตรงๆแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าการที่เราโดนกล่าวหาหรือโดนอะไรที่มันแบบเหมือนเป็นการรังแกอะเรารู้สึกว่า มันอึดอัดจังเลยอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือแบบเสียใจก็เสียใจโกรธก็โกรธ แล้วมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าแบบ เวลาเราไม่ได้ทำอะไรผิด <laughs> แล้วมันเหมือนคนแบบมึงตอบมาว่ามึงผิดอย่างเงี้ยเข้าใจปะ มันตอบไม่ได้ก็มันไม่ได้ทำ
ก็คือ
<laughs> พูดยังไงดีวะ
ก็คือพูดภาษาชาวบ้านก็คือไม่ได้ทำไม่ได้ทำเออ
ไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นคือบางทีก็รู้สึกว่าแบบ มันจะต้องได้รับความกระจ่าง คนทุกคนต้องได้รับการอธิบายว่าอันนี้มันจริงไหมอ๋อเข้าใจแล้วมันจริงนะมันไม่จริงนะมันถึงจะจบเข้าใจป่ะแต่อันเนี้ยมันไม่มีการอธิบายใดๆจากอีกฝั่งหนึ่งว่า ตกลงที่ผมพูดไปมันไม่จริงนะอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็ยังคิดในใจว่าแบบถ้าทำผิดก็ต้องขอโทษนะ จริงๆนะคือเวลาเราพูดอะไรผิดเราขอโทษคนได้นะไม่ต้องอายพูดตรงๆเพราะว่าเหมือนเราเองเราโตแล้วอะเราทำผิดเราต้องขอโทษลูกเลยอะแต่ถ้าทำผิดขอโทษได้นะจริงๆคุยกันได้ไม่ต้องออกหน้าก็ได้แต่คิดว่าควรจะต้องขอโทษเพราะว่า มันไม่โอเคอะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะหนักที่สุดตั้งแต่เข้าวงการมาแล้วไหมคะพี่เบนที่โดนโจมตีแบบไม่มีสาเหตุ
ใช่
สำหรับเบนก็น่าจะใช่นะคือ เจ้าของผลิตภัณฑ์หรือเปล่าก็ไม่ใช่ด้วย <laughs> ไม่ได้รวยไปกับเขาเลย <laughs> คือถ้าขายแล้วรวยนะจะไม่ว่าเลย
พี่เบน
นี่คือแบบตังค์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
พี่เบนเรามีคิดว่าเราจะนัดเจอเขาไหมเพื่อที่จะไปเคลียร์ต่อหน้า มีสักขีพยานมาเพื่อที่ให้เรื่องมันจบ จะได้ไม่ต้องมีการพูดต่อคิดอย่างนั้นเลยไหมอ่ะ
เออ เบนน่ะพูดเยอะเอาตรงนะจริงเบนไม่ได้อยากพูดเยอะเลยแต่ว่า วันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบ เราก็พูดเยอะแล้วอะ คุณควรจะพูดบ้าง แล้วก็ควรจะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง ควรจะพูดในสิ่งในที่มันเป็นจริงนึกออกปะเพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่าทำทำไมก่อนอย่างแรก <laughs> ทำเพื่อ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำแล้วเรามีความสุขไหมหมายถึงว่าทำเราแล้วมีความสุขไหมอะ ได้อะไรหรอนอนหลับดีหรือว่า มันคืออะไรวะไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เก็ตน่ะคือรู้สึกว่าทำแล้วคุณได้อะไรหรอทำให้คนคนนึงเสียใจทำให้มันแบบ แล้วเบนไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับสินค้าเลยอะ มันไม่ใช่เจ้าของเข้าใจปะวะคือถ้าเราเป็นเจ้าของแล้วเรารวยนะเราจะไม่ว่าเลยอันนี้ไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็โดนด้วย
แล้วโดนด้วยแล้วคุณได้อะไรก่อน <laughs> ทำได้อะไร
จนข่าวนี้มันเลยกระทบไปถึงเรื่องครอบครัวเรื่องนามสกุลนู่นนี่นั่น มันรู้สึกยังไงบ้าง
อันนั้นมันก็เรื่องผู้ใหญ่แหละเวลาเราทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็จะถามแหละคือจริงๆมันก็อย่าง เบนก็ไม่ได้อยากจะไปพูดอะไรเยอะแยะเนาะแต่แค่ มันก็เข้าใจได้พอเวลามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกับถูกแจ้งความเหมือนเราทำอะไรผิดเราต้อง
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรวะ
เขาอ่านแค่พาดหัวหรือเขาอ่านแค่
คือความเข้าใจของแต่ละคนมันก็เข้าใจไม่เท่ากันนะใช่ไหมแต่ว่า พออย่างเงี้ยพอมันเกิดอย่างเงี้ยมันก็แค่รู้สึกก็แบบ มันต้องอธิบายนะ <laughs> มันต้องอธิบายแล้วก็ต้องพูดนะอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนนี้มันกระทบพี่เบนยังไงบ้างกับเรื่องนามสกุลเรื่องที่อะไรอย่างเงี้ยได้คุยกับพี่
ของเบนคงไม่อะไรหรอกเพราะเบน
พี่ว่ายังไง
ทางนู้นเขาก็อาจจะนิดนึงทางนู้นเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจใช่แต่ว่า แต่อย่างตัวเบนเองเบนเชื่อว่าคนใกล้ตัวเบนอะเขารู้ว่าทำอะไรอยู่ เขาก็ไม่ได้กังวลอะไรหรอกเขาแค่แบบเขารู้ว่าเบนทำอะไรอะมันก็แค่ ไม่ได้ทำอะไร <laughs> ขายของก็เลยงงๆว่าบางทีมันก็ เป็นเรื่องใหญ่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกับพี่เบนไหมอ่ะเบนว่าแบบว่าจะดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทำให้เราเสียหาย
ถ้าทำเบนไม่บอกหรอกค่ะเบนทำข้างหลังแล้วเดี๋ยวสำเร็จแล้วจะมาบอก เพราะว่าไม่ชอบออกสื่อเยอะคนรู้จักเยอะแล้ว <laughs> ไม่ซีเรียสเลยจริงๆเนาะ
ถ้าทำก็เงียบๆเนาะแล้วเดี๋ยวรู้ทีเดียว
ถ้า ทำสำเร็จแล้วจะมาบอกนะว่าทำอะไรได้บ้าง
คุณแม่สู้ๆ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
แม่อย่าเครียดแม่ขอบคุณค่ะ
พี่เบนต้องน้องนี่หนึ่งสอง